วันนี้เราได้ข่าวดีนะครับที่หลวงน้ำทาครับ คนไข้คนป่วยโควิด -19 คนสุดท้ายในโรงหมอหลวงน้ำทาเนี่ยได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วครับสปป.ลาวยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับเป็นผู้หญิงคนเดียวตอนนั้นด่านปิดแล้วเขากลับไม่ทันสบายดีสวัสดีครับ วันนี้เราเห็นข่าวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยครับก็เพราะว่ามันเป็นความชื่นชมยินดีนะฮะเราประทับใจแล้วกันเราขอชมเชยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยเราเห็นในฟีดข่าวแล้วเนี่ยเราเห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณหมอทุกคนนะครับคนที่คอมเมนต์ในแต่ละคอมเมนต์เนี่ยผมเห็นมีความรู้สึกว่าคนลาวเป็นคนใจดีมากๆเลยครับเขาไม่ได้สนใจเลยครับว่าผู้ชายคนนี้จะติดเชื้อมาอย่างไงแต่ว่าเขาเป็นคนป่วยมาแล้วเขาเป็นคนไข้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษาเขาเพื่อให้เขาหายดีที่สุดและเขาจะได้เดินทางกลับไปประเทศของเขาแล้วประเทศสปป.ลาวเองเนี่ยก็จะไม่มีผู้ติดเชื้อต่อไป เวลาติดเชื้อแล้วเข้ามาในประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยหรือจะเป็นลาวเนี่ยเราก็ต้องรักษาและดูแลนี่คือมนุษยธรรมไทยเองก็เป็นลาวเองก็เป็นนะฮะเพราะว่าเราสองประเทศเนี่ยมีอะไรที่คล้ายกันมีจิตใจที่เอื้ออาทรและเป็นมิตรเหมือนกันก็คือว่าเมื่อวันที่ 21 เดือนมังกรนะฮะมกราคมมีคนจีนเป็นผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ได้กักตัวเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลที่หลวงน้ำทา แล้วก็ณวันนี้เป็นเวลาถึง 32 วันด้วยกันเขาได้ถูกการดูแลจากคุณหมอจากหน่วยแพทย์ที่แขวงหลวงน้ำทาก็เป็นเวลาถึง 32 วันแล้วก็ณวันที่ 22 ของเดือนกุมภานะครับทางคุณหมอเนี่ยได้มีการตรวจเชื้อ โควิด -19 เนี่ยทุกๆ 7 วันนะครับเพื่อเก็บตัวอย่างไปตรวจแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็มีด้วยกันถึง 5 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ผลออกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นลบหมายความว่าผลตรวจที่เป็นลบเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับในวันที่ 20 เนี่ยจึงได้เก็บตัวอย่างออกมาพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็จะนำพาเข้าไปสู่ในที่พักโรงแรมอีก 14 วันนะครับแล้วก็อยู่ในระยะของการติดตามอาการเพื่อสร้างความมั่นใจในอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็นำพาเขาเนี่ยกลับประเทศไปผมก็มีความรู้สึกว่าแปลกใจจังเลยอ่ะอันนี้ผมเห็นแล้วนะคุณหมอเนี่ยเขาแสดงความยินดีเขาดีใจมากๆที่คนป่วยที่หลวงน้ำทาคนเนี้ยคนเดียวอ่ะที่มีอยู่ในโรงหมอนั้นอ่ะ ได้หายดีและจะได้กลับไปประเทศเขาเขาก็มอบดอกไม้ให้และแสดงความยินดีเขาไม่สนใจหรอกครับว่าที่มาที่ไปจะเป็นยังไงแต่เขาเป็นคนป่วยเขาเป็นมนุษย์เขาเป็นคนเหมือนกันเขามีชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ คนคาดคิดไม่ถึงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ในเมื่อมันเป็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลกันและนั่นเป็นสิ่งที่ผมเห็นเลยครับว่าตลอด 32 วันที่ผ่านมาคุณหมอทุกคนคงจะมุ่งมั่นแล้วก็ช่วยเหลือ เขาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ภาวนาให้ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็หายดีและนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ณวันนี้สปป.ลาวยังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับถือว่าเป็น0 คนแล้วก็ณตอนนี้ก็ไม่ได้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในประเทศนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยมีการสะสมของผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยอยู่ที่ 46 คนนะฮะแล้วก็มาดูคอมเมนต์ของคนแต่ละคนยิ่งแปลกประหลาดใจเข้าไปอีก เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีการต่อว่าผู้ชายคนนี้เลย มีแต่คนออกมาชมเชยคุณหมอกับความมุ่งมั่นกับความพยายามกับความเก่ง และขณะเดียวกันก็ออกมาพูดเป็นลักษณะของคำว่ามันดีแล้วล่ะที่ขอชมเชย ถือว่าเป็นการ ให้ประสบการณ์ตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นคนภายในหรือคนต่างก็ไม่ต้องแบ่งแยกนะฮะก็คือว่าเขายังไงซะก็เป็นคน แล้วทุกคนก็เขียนออกมาเป็นลักษณะที่ยินดีขอชมเชย น้ำใจของคนลาว มันเป็นมิตรภาพที่มีความเสียสละ มีความช่วยเหลือ มีความให้อภัย และมีความยินดีตลอดเวลานะฮะที่ผมว่าเห็นผู้คนมันไม่ใช่เพียงแค่คนหรือสองคนนั่นคือส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำไปเกือบทุกคอมเมนต์เนี่ยจะเห็นว่าชื่นชมและยินดี ก็เพราะว่าไม่มีใครอยากจะให้มันระบาดหรอกครับ ถ้าเกิดเจอตัวเชื้อโรคหรือตัวปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะก็พร้อมใจกันที่จะทำให้มันหายดีที่สุด แล้วก็เมื่อวันนี้เองเมื่อเช้านี้เอง ผมก็เห็นบทความและข่าวอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นชาวญี่ปุ่นครับเขาได้มาเที่ยวที่สปป.ลาวก่อนด่านปิด เป็นผู้หญิงคนเดียวนะฮะแล้วก็ได้เดินทางท่องเที่ยว แต่ขณะเดียวกันตอนนั้นด่านปิดแล้วเขากลับไม่ทัน เขาเลยต้องอยู่ที่สปป.ลาวเนี่ยตลอดมานะคล้ายๆกับของที่เมืองไทยเลยครับ ก็จะเป็นชาวออสเตรเลียนะครับที่อยู่แถวแถวภาคใต้นะฮะเป็นแม่ลูก2คนที่ไม่สามารถกลับประเทศได้ ไม่มีเครื่องบินกลับประเทศได้ เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ คนญี่ปุ่นคนนี้นะครับเขาก็อยู่ตามโรงแรมจนกระทั่งเงินหมด อาศัยบ้านพักหมู่บ้านเนี่ยระหว่างทางนะครับ จนกระทั่งมีคนไปเจอครับ ก็คือเขาเดินอยู่ข้างๆทาง แล้วมีคนช่วยเหลือและนำพามาส่งที่ทางการ และตอนนี้ก็ได้ช่วยเหลือที่จะนำพาเขาเนี่ยกลับสู่ประเทศ ลักษณะคล้ายๆของที่ไทยครับ ที่แม่ลูกสองคนนั้นเนี่ยก็ใช้เงินจนหมดจากโรงแรมมาอยู่อพาร์ตเมนต์มาอยู่ที่บ้านพักเล็กๆ จนกระทั่งไม่เหลือเงินแล้วเนี่ยก็ออกมาเป็นข่าวออกมาว่าอาหารแต่ละมื้อตอนเช้ากลางวันเย็นก็จะมีแม่ค้าหรือชาวบ้านแถวๆนั้นน่ะช่วยกันเลี้ยงกันคนละมื้อคนละมื้อทุกๆวันครับ และกระทั่งณตอนนี้ก็ทางการไทยก็พยายามที่จะทำเรื่องเนี้ยให้สองแม่ลูกเนี้ยกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองนะฮะ นี่แหละครับมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่ามนุษยธรรม มิตรภาพและความช่วยเหลือ เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครต่างคนต่างอยู่ ทุกคนพยายามช่วยเหลือกันในภาวะลำบากขนาดนี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราก็จะเห็นว่าไทยและลาวเนี่ยเรามีจิตใจที่อบอ้อมอารีแล้วก็มีเมตตานะฮะอันนี้เราก็เห็นบทความนี้แล้วเนี่ยก็จะอดไม่ได้ที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ ว่าวิถีของลาวและไทยเนี่ยเรามีอะไรที่คล้ายๆกันเลยนะฮะและตอนนี้เราก็คงอยากจะฝากบอกทุกคนนะครับว่า คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะตกที่นั่งลำบากอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ติดต่อทางการนะฮะเพราะว่าทางการเนี่ยเขาก็สามารถช่วยคุณได้จะเป็นสถานทูตจะเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยบ่งบอกเจตนาไปครับว่าคุณอยากต้องการกลับประเทศคุณอยากจะต้องการเดือดร้อนยังไง ดีกว่าคุณไปติดเชื้อแล้วคุณหลบหนีแล้วคุณหลบซ่อนแล้วมันยิ่งทำให้ สถานการณ์ที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยลุกลามใหญ่โตเข้าไปอีก คราวหน้าถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ขอชมเชยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอนายแพทย์ทั้งหลายที่หลวงน้ำทานะครับ สุดยอดจริงๆ